ถ้าใครกำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับผม ก็ ไปรับชมคลิปกันเลย
One, two, three, come on! Come on, come on.
ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ผมอยู่กับผมเองเบคอนเนยนะ ก็วันนี้ผมจะมาเล่น Roblox map ศาลาพักใจนะผม จริงๆผมก็ได้อัดคลิปไปแล้วแหละ แต่ผมยังไม่ได้ลงนะ แล้วก็ผมดันไปเผลอ ลบคลิปทิ้งไปนะผม ที่ผมอัดแบบนี้ไว้นะผมดันเผลอไปลบทิ้งนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะผม ก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเรามาอัดใหม่ก็ได้นะ และตอนนี้ผม ทำอย่างนี้ได้ด้วยนะผม โอ้โห อยากเป็นสไปเดอร์แมน เดี๋ยวผมจะพามาทัวร์นะครับ ผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะเคยเล่นมาแล้วไหนนะครับ แต่ผมเพิ่งจะมาได้รีวิวและใครอีกเนี่ย ลบก่อน ลบก่อน โอเคมาทางนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็มีชิงช้า สุดแสนจะสนุกที่สุดในโลกใบนี้ ไม่ใช่ เล่น วิ่โอเค โอ้ยโอ้ยชิงช้าพอได้แล้ว ตรงนี้นะ ก็จะมีพวกหมูปิ้งลูกชิ้น อันนี้ก็มีร้านอาหาร ขอกินหมูปิ้งก่อน ขอกินได้ไหม โอเค ซื้อมา2อัน ซื้อมา2ไม้นะครับ ทำไมหมูปิ้งมันดูแปลกๆเนี่ย เรากินดูสิ ยำยำยำ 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 อร่อยจนติดใจ อร่อย อร่อยจนติดใจนะครับ อ๋อ แล้วก็ลืมไปนะครับ คราวนี้ผมไม่ได้ชื่อว่าเบคอนแล้วนะครับ ตอนนี้เจ้าตัวนี้ชื่อว่าช็อกโก้ช็อกโก้นะผม เจ้าตัวนี้สรุปว่าชื่อช็อกโก้ช็อกโก้นะครับผม แล้วก็ตรงนี้จะมี ดอกกุหลาบ ตรงนี้อะไรเนี่ย เหมือนกับเป็นแท่งเรืองแสงไหม เหมือนกับเป็นแท่งเรืองแสงนะครับผม นี่ไง แท่งเรืองแสงจริงๆด้วย โอ้โห แล้วก็ตรงนี้มี ดอกไม้นะผม แล้วก็ตรงนี้มีเท็ดดี้นะครับ ตุ๊กตาหมีเท็ดดี้ เอาเก็บไว้ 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 เท็ดดี้ โอ้โห กอดเท็ดดี้ ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ยินเสียงเนี่ย หมายถึงว่าไม่ได้ยินเสียงของแบบนี้นะ เพราะว่าผมปิดเสียงไว้อยู่นะครับ มันมีเพลงนะครับผม ถ้าเกิดว่าผมไปก็จะติด อาจจะติดลิขสิทธิ์ได้นะผม ไม่อาจจะละ แน่นอนนะครับ แล้วก็ตรงนี้มีลูกชิ้น ลูกชิ้นมานะ5 บาท ลูกชิ้นแสนอร่อย ตรงนี้ก็จะมีพวกอาหาร มีข้าวผัด ข้าวมันไก่ ส้มตำ ผมชอบกินข้าวผัดนะครับ อาหารประจำชาติผมเลยนะครับผม โอ้โห แบบไปดูอย่างอื่นกันต่อนะครับ ตรงนี้ก็จะ โอ้โห รู้สึกว่าจะมีความลับด้วยนะครับ แต่ว่าผมไม่รู้ว่าความลับ เป็นอะไรนะครับผม เพราะว่านี่ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูอะไรนะครับ นี่ครับ มี Easter egg นะครับผม เพราะว่า Easter egg นี้ผมไม่รู้ว่ามัน เป็น Easter egg อะไรนะครับผม ถ้าเกิดว่าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ แล้วก็ผมขอบอกไว้นะตรงนี้เลยนะ ว่าถ้าเกิดว่าใครจะคอมเมนต์อะไรนะครับ คอมเมนต์ให้สุภาพสุภาพนะผม ไม่ใช่ว่าคอมเมนต์ไม่สุภาพแล้วผมไม่เอานะ ผมไม่ชอบนะครับ ผมไม่ชอบนะครับ แล้วก็ผมไม่เข้าใจอย่างหนึ่งว่า เวลาคลิป ที่มีเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย แบบคลิปที่มีเด็กๆมาอะไรอย่างนั้นด้วยนะครับ ส่วนใหญ่ฟีเจอร์ความคิดเห็นถูกปิดอยู่ทุกครั้งเลยก็คือคอมเมนต์นะครับผม คอมเมนต์ถูกปิดอยู่อะไรอย่างนั้นนะครับผม มันก็แสดงว่าต้องมีคนคีย์คำหยาบคายแน่นอนครับ แล้วผมไม่ชอบอย่างนั้นนะผม แม้แต่ช่องผมก็ด้วยนะครับ ช่องผมตอนที่ผมลงคลิป น้องแสนซนนะครับผมไป ฟีเจอร์ความคิดเห็นถูกปิดอยู่นะครับ แนะนำนะครับว่าช่วยคีย์กันสุภาพสุภาพหน่อยนะครับ ก็บ้านหลังนี้กับบ้านหลังนี้มันก็เหมือนกันนะครับผม ไม่มีอะไรเลย มาบ่นอะไรคลิปนี้เนี่ย เกี่ยวกับเรื่องความคิดเห็น <laughs> แล้วก็ตรงนี้จะมีศาลานะครับ ให้นั่ง ผมไม่น่าทำให้มันเป็นตัวสีดำๆเลย คือมันมองไม่เห็นนะ โอเค ขึ้นไป ผมไม่รู้ว่าความลับมันอยู่ตรงไหนนะ ตรงนี้ เดี๋ยวนะ เฮ้ย อย่าบอกนะว่านี่คือความลับ ในกระจก หรือว่าไม่ใช่ผมไม่รู้นะ หรือว่าอาจจะไม่ใช่ โอ้โหเป็นคนจริงๆนี่เอง นึกว่าเป็น Easter egg เนี่ยใครอีกเนี่ย วัด เบคอนเนยวันบาบาบาอะไร thank for watching นะ อะไร thank for watching นะ อะไรเนี่ย AFK นะ <laughs> ตรงนี้ก็จะมีน้ำนะ วันนี้เพื่อนทำไมนายมานั่งอยู่ เหงาเหรอ เหงาเหรอ หรือว่าทำอะไร ทำไมต้องทำมืออย่างนั้นด้วย หรือว่าโมโหที่แฟนเลิกกับนาย ผมไม่รู้นะผม แฟนเลิกกับนายมาเลยเพื่อน ไม่รู้นะครับ แล้วก็ว่ายน้ำอะไรกันตรงนี้เนี่ย ความลับมันอยู่ไหนเนี่ย บ้านก็เดิมๆทั้งนั้นเลยนะ ตรงนี้ก็จะมี ทุ่งนานะผม ทุ่งนา แล้วก็มาตรงนี้ ก็จะมีพวกฟางนะผม มันต้องมีสัตว์อยู่ด้วยสิ เขาน่าจะไม่ได้ใส่มานะผม แล้วอันนี้ คืออะไร เป็นที่นอน นอนสบาย ไขว้ขาด้วยนะ นอนไขว้ขา ตรงนี้ก็เหมือนเดิม แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำหญิงกับห้องน้ำผู้ชายนะครับ แล้วเพื่อนมาทำอะไรอยู่ตรงห้องน้ำหญิงเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำชายนะครับ มันจะเป็นต้องพูดไหมเนี่ย <laughs> ตรงนี้ก็จะมีท่าต่างๆนะครับ ให้เราลองฟรี เช่นท่านี้นะครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับแบบนี้ อันนี้ฟรีเฉพาะแบบนี้นะผม แบบนี้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเอาไปใช้ที่จริงมันไม่ได้นะผม เราใช้ได้แค่ในแบบนี้นะ ผมชอบท่าเนี้ย <laughs> เดินเหมือนกับคนขาไม่มีกระดูกไม่มีแรงนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกไหม ซูมดูกว้างๆนะ คิดว่าแบบนี้มัน อาจจะใหญ่นะผมนะ แต่ที่จริงแล้วมันก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะผม แต่ว่าผมไม่รู้ความลับนะ อ้าว เดี๋ยวมาปีนเสาไฟฟ้าทำไม มีอะไรอีกบ้างเนาะ ตรงนี้ในบ้านนี้มีอะไรไหมหรือว่าว่างเปล่าเหมือนเดิม ว่างเปล่าเหมือนเดิมอีกแล้ว คิดไม่ออกเลยว่าความลับมันอยู่ตรงไหนนะครับ Easter egg ก็นะผม ถ้าเกิดว่าใครรู้ Easter egg ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะผม แล้วก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้กันเยอะๆกันด้วยนะผม สู่ 100 Subscribe นะผม ก็สำหรับวันนี้นะผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผม บ๊ายบาย